นี่ทุกคนในส่วนของชุดใหม่จาก
Chihuahua, Solta o
Assassin's Creed นะครับผมที่ X กับ Free Fire นั่นเองนะครับผมเป็นชุดผู้ชายประมาณนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับลุงเนส เอฟ เอฟ นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเมื่อคืนนี้นะครับผมเวลาเที่ยงคืนก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับกิจกรรมแรกที่เข้ามาเมื่อคืนนี้นะครับผมเวลาเที่ยงคืนนะครับนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับจนไปถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมก็มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับผมในส่วนของกิจกรรมที่สองเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรม Top Up นั่นเองนะครับผมหวนคืนอิสรภาพปลดปล่อยตัวตนของคุณนะครับผม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมเติมปั๊บรับท่าทางปุ๊บเลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนไปถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ในส่วนนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เนทอืมเดี๋ยวเติมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของร้านค้าแห่งความมืดกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เว็บ Super เอฟ เอฟ Shop นั่นเองนะครับผมนี่ครับเว็บสุ่มรางวัล Free Fire เก้าสิบเก้า บาทการันตี ไอ ดี นะครับผมวันนี้นะครับผมพี่เทศก็จะมาสุ่มเพชรนะครับผมเพื่อหาเพชรทำกิจกรรม Free Fire นั่นเองนะครับผมนะสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับผมไปกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งแรกครับ ดูซิจะได้อะไรนะครับผม โอ้เกลือนะครับผมคุณไม่ได้รางวัลใช่ไหม โอเคนะครับ ครั้งที่สองครับมาเอามัน ดูซิจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมนะ ได้เติมมาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับอ่าหกสิบแปดเพชรมาแล้วนะครับผมนี่ครับ ไปแล้วนะครับผมสองครั้งครับ มาครั้งที่สามครับทุกคน ดูซิ ปั๊บ ปุ๊บเกลือไม่ได้รางวัลนะครับไม่เป็นไรฮะ ครั้งที่สี่ครับมาลองดูซิ จะได้อะไรหรือเปล่านะครับ อือหือเกลือครับผมทุกคน มา ครั้งที่ห้าครับผมทุกคน ไปกันเลยนะครับผม ยาวๆกันไปนะ ดูซิหกสิบแปดเพชรกว่าทุกคนโอเคนะฮะ ครั้งที่ หกนะครับผมไป ลองดูดิ จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมหกสิบแปดเพชรนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่เนจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็ลองไปลุ้นลองไปเสี่ยงกันดูได้นะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยครับผมนี่ครับกดเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับผมภายในกิจกรรมจะให้เรากดรับสิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะครับผมน้องๆคนไหนที่กดแล้วนะครับผมได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมโอเคมาดูของพี่กันเลยนะครับผมว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมบ้า หยุด เฮ้ย หกสิบเจ็ดทุกคน เข้าร้านเลยนะครับเอาละได้มาหกสิบเจ็ดนะครับผม เราต้องช็อปเท่าไหร่นะ เราต้องช็อปเดี๋ยวนะกดสลับก่อนนะครับพี่เนทเอาชุดดีกว่านะกระเป๋าไม่เอานะฮะ นี่ ชุดใหม่นะครับผมชุดใหม่หนึ่งชุดนะทุกคน โอ้โอเคโอเคนะครับผม เรา ต้องนะครับผมนี่ครับมีการช้อปปิ้งก่อนนะครับผมสี่ อ่าสี่ร้อยเก้าสิบสี่เพชรนะครับผมมันจะปลดล็อกตรงนี้นะครับผมเราสามารถ ซื้อในส่วนของอ่าชุดหรือว่ากระเป๋าของ Assassin's Creed ได้นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นร้านค้าแห่งความมืดของกิจกรรมที่ Free Fire X กับ Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมโอเคนี่นี่นี่อันนี้ที่พี่เนทอยากได้นะครับผมพี่เนทเป็นคนที่ชอบเล่น หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมเออชอบเล่นสร้างห้องอะไรอย่างนี้นะครับผมไฮไลท์นะ ซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะสิบกล่องนะฮะโอเคนะครับผมค่อยเปิดก่อนนะทุกคนก็หาซื้ออย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับผม ซื้อในส่วนของอะไรดี อะไรดีอะไรดี เหลืออีก อ๋อนี่ไงอ๋อนี่เราต้องซื้อหกร้อยไม่ใช่สี่ร้อยนะทุกคนโอเคนะครับผม ซื้ออะไรอีก ซื้ออะไรอีกดี โอเคเอานี่เลยแล้วกันนะครับผมนะสิบ สิบกล่องฮะแล้วก็อันนี้เปิดเลย เดี๋ยวในส่วนของ Desert เดี๋ยวพี่เนทก็ไปลุ้นทีหลังนะครับ อ่าได้มาแล้วนะครับผม โอเค นะฮะเท่าไหร่ ขาดอีกสามร้อยนะครับผมอ่าสามร้อยใช่ไหมตั๋วแล้วกัน เออ นะครับผมตั๋วมาละนะฮะ โอ้โหถ้าทางจะต้องเติมเพชรแล้วว่ะทุกคนน่าจะไม่พอซื้อชุดนะทุกคน เออ นะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งหนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อยซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับผมหนึ่งใบ โอเคครบเรียบร้อยพอดีนะครับผมในส่วนนี้นะฮะเอ้ยทำไมเป็นกระเป๋าอ่ะทุกคน เอ้าโอ้โหซื้อผิดอันเหรอทุกคนโอ้โหแย่แล้วปะโถเอ้ย โอเคนะครับผมหลอนจัดนะฮะไม่เป็นไร นะซื้อสองกิจกรรมไปเลยนะครับผมมาขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวเติมซื้อกระเป๋าด้วยเลยนะกันนะครับผมโอเคนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับความมึนของพี่เนทด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้พี่เนทด้วยนะครับโอเคมาอย่าลืมกดไลค์ให้แก่ความมึนพี่ด้วยนะ โอเคนะครับผม อะไรดีวะ บัตรสร้างห้องเหรอ ห้าใบ เต็มแม็กเออซื้อเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้อีกอ่ะอีกสิบใบไปนะเท่าไหร่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยใช่ไหมเหลืออีกเท่าไหร่วะเมื่อกี้สองร้อย สองร้อย สี่สิบห้าใช่ปะ สองร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวพี่เดชหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่เดชขอไปเติมเพชรแป๊บเดียวนะทุกคนนะโอเคทุกคนครับตอนนี้พี่เดชก็ไปเติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับกิจกรรมนี้ต้องเติมนะ top up นะครับผมท่าทางใหม่จาก Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมเป็นท่าทางแรนะครับผมแล้วก็ มี Ice Wall ด้วยนะครับผมนี่ครับสองกิจกรรมด้วยกันนะครับผมก็ที่เป็น top up นะโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปที่ร้านค้าดีกว่านะครับผมทุกคนก็มึนจัดอะเมื่อกี้ว่าแล้วนะเมื่อกี้มันต้องเป็นกระเป๋าอะเห็นว่ามันเป็นรูปนกไงตรงเนี้ยโอ้โหไม่ทันได้ไม่ทันได้ดูโคตรมึนอะมึนจัดจัด อะไรอีกดีวะซื้อไม่ถูกเลยเนี่ย เฮ้ย เท่าไหร่อะไรดีซื้ออะไรดี อันนี้เก็บไว้ดีกว่าไหม สกาฉลามอ่ะเก็บไว้ก่อน กดปิดไปแล้วก็สุ่มอย่างอื่นเลยนะครับเอาในส่วนของ เอ่อตัว Diamond Royal ดีกว่านะครับ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เอ่อ ห้าร้อยสิบห้านะครับเก้าสิบห้าใช่ไหม เก้าสิบห้าโอเคพอดีเลยนะครับห้าใบเรียบร้อยเอ้า อะไรอ่ะมึนอีกแล้วทุกคน มึนอีกแล้วโอเคนะครับผมครบแล้วแบบนี้ก็ซื้อเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนของชุดใหม่จาก Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วครับแพ็คอะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเคนะครับผมเรียบร้อยครับได้มาแล้วนะก็ในส่วนนี้เปิดเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวใส่สวมใส่เลยนะฮะแล้วก็ออกไปดูที่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกันนะครับผมนะเพิ่งตื่นนะครับผมมึนๆนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคออกไปดูกันที่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกันนะครับผมทุกคนครับนี่ทุก คนในส่วนของชุด
Chegou a hora,
ใหม่จาก
solta o som.
Assassin's Creed นะครับผมที่ X กับ Free Fire นั่นเองนะครับผมเป็นชุดผู้ชายประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับผมย้ำนะครับผมว่าชุดและก็ท่าทางเนี่ย นะครับ
Chegou a hora,
เป็นท่าทางแรและก็ชุดแรนะครับผมซึ่งจะไม่นำกลับมาขายแล้วนะครับผมใครที่มีเงินเติม
solta o som.
top up ก็เติมซะนะครับผมเพราะว่าแรแน่นอนนะครับ ผม
Chegou a hora,
หนึ่งชุด แล้วก็หนึ่งท่าทางนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมในช่วงนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ครับโดยเฉพาะนะครับ
solta o som.
ชุด อี โว ใหม่มาแล้วด้วยนะครับผมต้อนรับตำนานนักรบแห่งโยไกนะครับผมตั้งแต่วันที่สิบมีนาคมจนถึงวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของตู้ อี โว ตรงนี้เลยนะครับผมมีชุดใหม่นะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ตรงตานี่โหดอยู่นะ กางเกงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เสื้อก็ งั้นๆนะครับผมไม่ขอสุ่มแล้วกันนะครับผมโอเคนะฮะก็ในส่วนของคลิปนี้นะผมคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แก่ความมึนของพี่เดชด้วยนะครับผมนะพี่เดชไปก่อนนะครับ
Chegou a hora,
ไปแล้วบ๊าย บาย
solta o som.